สาวเดือน มาไอ้พ่อง่ายสมบูรณ์แบบเลยแบบนี้ ถูกต้อง
นั่นเด้อ
อู้เสียงดังกึกก้องพี่น้อง
นี่
นี่ไงเลยแห่งหมานครับผม
ค่ะ
ต้อนรับปี69
ว้า
คุณดอก
โอ้
อุ้ยตัวใหญ่ เหนียวเต็มไงนั่น
นั่นมาอายมา
เนี่ยแล้วนะ
กบค่ะ
กบ
นี่เอาเสียมจุกถือ
กบไงเนาะ
มาพี่อายมาพี่
สวัสดีพี่น้องครับก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เปิดหน้าแน่ชาวเดือน พี่น้องให้จำบ่ได้
หอนแห้ง
บ่ค่อยได้พอกันเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นค่ะ
สร้างบ้านอยู่พี่น้องบ่ทันแล้วครับผม ก็เลยบ่ค่อยได้หาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้ะ
ห่างหายไปโดนเติบครับผมตั้งแต่ปีใหม่มา กำลังมาหากบมือแหลกลงมาหามือแหลกครับผม
วันนี้วันที่
จะเดินมาหมานแล้ว
อะไรไอ้ ไปเบิ่งก่อน
20บ่19หรือ20นี่
วันที่20 มกราคม 2568จ้ะนี่โอ้ 69 โอ้ยหลงอีกแล้ว
69ครับ <laughs> ลงหอดวันที่ ให้ชาวเดือนกบ
20 นี่ โอ้เสียมเกียร์ถึงแล้วไอ้มากพี่
วันนี้ผมมีอันเคลียร์เนาะอันเคลียร์ฮักครับผม
แม่ไอ้มากพี่
ไปไง
นี่ดิคอยเปิดจับถือปุ้งเลยนี่เห็นบ่
โอ้โหไงมันไงเลยพี่น้องปากไงยังไงเลยไปทางพุ่นบ่
นั่น มากพี่
เปลี่ยนทางก่อนเลยครับผม
นี่ค่ะเสียมเด้อนี่
โอ้ยไงยังไงเลยนะ
ระวังเด้อ
อ๋อมันเป็นยัง
หนึ่งตู้แล้วล่ะ
มันมีสาดอก ไอ้
หายกบ
กบ ไงเลิกไง
อึบ เย้
ไงเลิกโอ
อุ้ย้
ยไงเลิก
พี่บอกเลิกเลยนี่แต่เอาเสียมมา
อู้นกบอยู่ลึกๆนั่งโอ้ยตัวยังงามเลย
เดี๋ยวนะ เอาเสียมไปหน่อยเนาะ
เอาเสียมเลยที
เลิกละ ตื่นไปได้ละ
โอ้ยตื่นแล้วนะเงียวแล้วเงียวแล้ว
เฮ้ย คุบเอาด้วยจ้ะ
บ่โดดหรอก
ว้า
โอ้ยยังลึกเลยพี่น้องคุณนะกบ
บุญน่ะเห็นบ่คะน่ะ
เห็นบ่โอ้ยยังลึกเลย
เลิกๆแดดส่องเอาละเด้อ
โอ้เอาเลยนั่ง
ไปแล้วนี่
นี่ไงเลยแห่งหมานครับผม
ค่ะ
ต้อนรับปี69
ว้า บ่ได้เอาอันเทียมามันหักเสียมหรือว่าสับปุกบ่นึง
เสียมก็เคลียร์ยากแน่เลย
แม่นละ
ไม่ก็สิบ่สมบูรณ์ปานใด
นี่มาแล้วค่ะ
คิดฮอดบ่ผลเสาเดือนบ่ครับ
<laughs>
บ่ผลเสาเดือนคิดฮอดพี่น้องเสมอเด้อครับผม เอาลุยในการปีแรกปี69หากบปี69ครับผม
เป็ดตัวหนึ่งจัา
คร บเดี๋ยวตัวห้นึงแหละครับผม
กำลังมาค่ะยาย
คุณยาย มาแต่เลี้ยงวัว
จ้า
เอาลุยต่อเฮาจะเดือนก่อนแดดฮ้อน แดดฮ้อนแห้งหมดนี่ เอาเสียมเก็บแบบนี้ไงเพิ่นเปิดเลยเนาะ
เที่ยงสิที่นี่โศกไปจังสิแล้วว่าพลุเลย
ต้องค่อยๆเคลียร์หาเบิ่ง สาวเดือน มาไอ้พ่อง่ายสมบูรณ์แบบเลยแบบนี้ อันเกาะเพิ่นเด้อพี่น้องอันเกาะหัก <laughs> ให้เบิ่งอันเกาะก่อน นี่อันเกาะเบาฝนหักเหลือป้ายนิดหน่อย ก็เคลียร์พออยู่นี่ ไงยังงามเลยนี่
อู้ นี่วะ
แมนถูกต้อง
นั่นเด้อ
อู้เสียงดังกึกก้องพี่น้อง
เสียมออกไกลๆก่อน นี่จ้ะเบื้อง
นี่พูดกบครับผม อู้ไงไง
ไงวะ
อู้ทำยังไงเลย
นี่ฝาเพิ่นฝาไง
สมบูรณ์แบบ อุ้ยพูดหน้ากบ
อู้เลิกเนาะ
พูดนะแค่
โอ้
จะได้เอาเสียมอีกแล้ว
เออนี่จะคือแต่เสียมมา
ว่าตื่นนะเด้อ
เฮ้ยยังนี่
อุ้ยกบกบกบอีกกบอีกนี่พี่น้อง เปิดพอพอดี
เปิดเฟื่องขึ้นมา
เอาอยู่เหาะเรียงกันเลย
เอ้า
นี่หมูหมูนี่
กบหมูบ่
เอาดีโดเต็มนี้ก่อน ปูนตัวหนึ่งอยู่ในหูในไง
อ้าวกบคูได้หนีง่ายบ่โอ้ยหมานขนาดเลยบ่ผล
ว้ายแต่ทั้งไงเดี๋ยวทั้งหมู
ตัวนี้เสาเดือนได
มันน่าเชื่อว่าสีหมูเนาะแห้งๆยังสีเนาะ
โอ้โน่ขอท่า
กบหมูแถ100%เลยครับผมมันไม่เห็นเอาเด้อพี่น้องเพิ่นเหี่ยวจากเลย
เหี่ยวแตกแล้วนี่
หลักฐานชัดเจน กบเฮาจับมาก่อนจะได้กับบ่เหี่ยวเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นเหี่ยวเลย
ในไงดินแล้วนะ ขยับแล้วขยับแล้ว
เอากำลังหันมาว่าสิอันนี้
ไปคุบแท้ๆตัวนี้
เดี๋ยวมุนหมดละ
บางหมบางเงาแบบนี้มันค่อยชัดเนาะ บางหมกับบางหมเลย
บางหมเลย ท้ายหลักกบ อู้เลิกจ้ะ
ถึงแล้วนะถึงแล้ว ถึงแล้วอีกทีนึงถึงแล้วนั่นดิ
โอ้โหนี่ค่ะ นี่
โอ้ตัวยังงามเลย ดูดอก
โอ้โห
ตัวใหญ่ เหนียวเต็มไงนั่น
นั่น
โอ้สามแล้วบาทนี้ พอสองไงได้สามตัวครับผม สุดยอดความหมานเลยมัน
เพิ่มตัวหมอก
ของปี69ครับผมเริ่มต้นหากบ
นี่ได้ปนแล้วค่ะ
สุดยอดเลย
ไปลุยเฮา
ลุยต่อบาทนี้พื้นที่
แดดแห้งมัน
พื้นที่ยังไงครับผมประมาณ20ไร่ หาตัวนางเฮา
ฝนมาหลาย
นี่ยังละนาง ให้จูบ
แม่นจ้ะ เคลียร์กบยากโพดมันบ่มีอันนี้เลยนี่ เบิ่งเดียวในอันนี้ได้แล้วนี่นี่
โอ้ยังหลายตัว
ทั้งหอยจูบทั้งหอยเชอรี่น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 ี่
อ้าวนี่เสยเนาะ
แม่นนี่นี่หอยเชอรี่ นี่
โอ้
มันบักเอฟเลย
ลูกเอฟ
อ้วนเลยค่ะ นี่
โอ้หอยจูบ
ตกกบบ่คือ <laughs> มันบ่มีอันเคลียร์นี่
เอาคันพอหอยก็หอยนำละเนาะ
แม่นจ้ะ เห็นบ่อ้าย
โอ้พอเรื่อยๆเนาะ นี่ครับผม
นี่ค่ะนี่ หน่อยใหญ่เด้
นี่
นี่ นี่ แต่บังเห็นบ่ บังกับบ่เห็นปานใดเท่านั้นเนาะ นี่ หน่อย เบิ่งตานี่อ้วนอ้วนตุปุเลยนะเห็นบ่
โอ้ยเปลือกเม็ดตาเต็มเลยเนาะ
แม่นค่ะ เนียนๆเลย นี่
อู้น่ะ โอ้มันนั่งเคลียร์อยู่เด้อ
พ่อนางเคลียร์อยู่ เนี่ยให้ล่ะให้ล่ะถือมาได้หลังนึง
นั่น
ให้ไอ้ ฮะ มันปงปง เขาบอกแล้วสอนมา
นั่นดิ
นี่ดิ
โอ
หน่อย้หน่อย นั่น มุน
อืม
นี่โอ้ยหน่อยใหญ่
มันชื่อ
ใช่ดี เป็นมาไงบอกสูงสูงบ่
มาหาเบิ่งเด้อไอ้ไปหากบ
มาได้บ่ โอเคปุ๊บ
โอ้ยเขาหอมกันพี่น้อง
โอ้ชีวิตลม
หอนแดดแห้ง
ยังบ่ทันพออีกยังอยู่3ตัวอยู่คือเก่า
สามตัวคือเก่าบ่พอครับผมมันเคลียร์ยากนะ
แม่แต่ว่าได้บ่หอยบาน
โอ้สะดุดเลยหอยยังหลาย
หอยจูบหอยเชอรี่
หมองเดียวเนาะ
แม่นค่ะ นี่ เบิ่ง
โอ้ตัวใหญ่ก็มี
อ้วนตุปุ
เดี๋ยวสามีแห้งก่อนคอยว่ากันไหม หอนโพดมื้อนี้ ห้องสีประมาณ38องศาพุ่นมั้ง <laughs> หอนแห้ง
25นี่ก็บ่รอดแล้ว26 25 26นี่
บรรยากาศเบิ่ง เนี่ยไปแดดระยิบระยับไปหมดหอนแห้งมื้อนี้
บัดนี้ไปหวานป่านนะ
แม่นตะวันป้าเราเย็นจ่อยๆบ่มีหอดแดด
เลาะมาเรื่อยๆจะระเมื่อยแล้วค่ะพี่น้องคะ มาพอ ผักแก้วปนกบพอดีจ้ะ ผักยังไง
ไอ้ทก
มาอีโทกนะจ๊ะนี่
นี่สิล่ะโอ้ยหนอกอ่อนๆเลย
ธรรมชาติเนาะ ดอกอ่อนๆเลยค่ะเอาเก็บไป
เจียวแสบเลยกรอบดีครับ
แจ่วปนกบเฮา ไปหมกหน่อยเนาะ
แม่น
ไปหมกหรือลวกก็ได้
โอ้ยเต็มเลย
ก่อนนะคะ เอา หายไปทางไหน อ่ะ <laughs> ตากล่องกระเสือ ใต้แดดค่ะพี่น้องโอ้ยแดดแห้งขนาด ย้อนแต่พอกบอยู่ หมองเดียวเลยงานเดียวเลย3ตัว
หาบ่ได้ยันแดดแห้งอยู่เนาะ
แมน
หอนแดดโพด
ออกมา ไปหยอดน้ำกรดกับสายหน่อยเนาะ กว่าสิแล้วเวียกอยู่บ้านเนาะค่ะ มากับสาย เอาถือว่ามันอยู่ดอก3ตัวเฮา บนแล้วแรงอยู่
เดี๋ยวพักใส่พอ
แต่บอกหอย หอยไงหอยจุบกับหอยเชอรี่
งามเลย โอ้ติดเครือเบิ่ง
อ่อนๆเลย
อ่อนๆเลยเนาะ
เต็มเลยเลยค่ะนี่ คุณทั้งหลายคักคุณไหนคุณ
ไป ต้มเจียวแรง
คุณยอดอ่อนๆคุณ นี่ พวกแม่ นี่อันนี้ออกบ่แม่นผักหวานออกแล้วเด้นี่
แมน
โน่ดอกคอนแคนผักหวานโอ้ยคุณหอดเด้
ออกแล้ว เก็บบ่อที่พาไป
มกาเขา <laughs> โอ้ยขึ้นหอดปลาได้พี่น้องจ้าขึ้นหอดแห้งแห้ง
หอกับหาพ่อใหญ่ข้องตัว
โอ้ย
พ่อใหญ่ข้องมันใหญ่เป็ดตัว เก็บผักหวานตัว
เดี๋ยวภารกิจก่อนเนาะ
โอ้ยหลายแฮะ
เดี๋ยวเวียกแล้วงานก่อนพูน ไปหาแน่นอน
อยู่เลย
นี่เอานี่เอาหน่อยนี่
อ่อนๆเลย
อุ้ย
หลายดี
สะอ่อน
เอา
ที่บ้านพี่น้องเอิ้นพักหยังนี่กับอีทกคือกันหัวโมแมนเนาะ <laughs> ภาษากลางเขาเอิ้นพักหยังกับบ่จักเด้อค่ะนี่
อีทก
พักอีทกแล้วบ้านเขาเอิ้นพักอีทก พักอีทอนก็ ต้นใหญ่ๆพักนี่มัน
ไทยทอนเดียวก็ออกแล้ว
แม่นพักนี่เพิ่นสิเป็นเครือเด้อค่ะนี่เพิ่นแต่ให้มาเพิ่นตึกนี่ต้นเพิ่นนี่ นี่ต้นเพิ่นนี่ ไปนี่
โอ้ยอ่อนๆเลย
เป็นเครือเป็นอันนี้ไป
ไป
โอ้สุดยอดเลยอะ นี่ไอ้นี่
ไหลไหล
เก็บ เก็บเก็บเก็บ
เก็บเพียงนี้เลย
แม่นได้ทุกยอด จุดใดเคยมีกบหลายๆกับหาเลาะๆเบิ่งกับบ่เห็นน้ำท่วมหมดจักไปทางไหนหมดกบก็ได้ บ่คือเก่าเปลี่ยนไปทุกปี ปีหนึ่งก็เป็นจังหนึ่ง
ได้นำท่วมที่ห้าอย่างคือ
น้ำก็มาหลาๆบัดนี้กบ แต่ช่วงฝนตกกบหน่อยหลายหน่อยเนาะ
หลาย
กบหน่อยหลายแห้งค่ะ แต่ว่า จังไรเพิ่นจังบ่เห็น พอตะเกียวเขาเกียวน้ำแล้วก็เสียหมดกบก็ได้ ไปมันเอาหยากบ่น่ะไปเอาหมองนั้น ไปเอา โอ้โห
อ่อน
เอาได้บ่ หัว
หยอดเลย
หักปลายมาเลย มาเด็ดเอา ห้างยิงเด็ดเป็นยิงขึ้นตัวหนอดหยอดนี่ คือขี้เหล็กแหละ
อ่อนๆเลย
บีเอาเลย
หักเปาะๆเลยกรอบ
โอ้หลายข้างในโอ้นี่ดิ นี่ไอ้นี่ อุ้ยไอ้นี่อวบแฮง
เต็มไปหมดเลย
ผักอีทก
เดี๋ยวปนกบปนปลาทูเค็ม
ผัก แมน
ปลาทูหนึ่ง
แซ่บ
ถือมดทุกปน กำลังแตกหยอดเนี่ย
แต่หยอกคือผักหวานนั่นแหละ แซ่บเลยค่ะนี่ เป็นจังซี่
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
ผักไร้สาร ธรรมศาสตร์ล้วนๆธรรมศาสตร์สร้าง งาม
อ่อนๆเลย
ไป
เกี่ยวผม
หยอด อวบๆทั้งนั้น
โอ้ เต็มคุ
จ่อ
กับบันได้
ไปพ่อเราบ่อาย
ไปกลับบ้านเท่านั้น พอแล้วอุ้ยไปถูกหลาย
อุ้ยหยอดอ่อนๆเลยหน่อยเนาะ
ได้กบจากตัวเขาได้สาม
ในกบสามค่ะเอาขึ้นเข้าไป
ได้กบได้หอย
กบหอยนี่หอย
กบสามตัวปนหนึ่งพอดี
นี่กบแมน
เดี๋ยวไปตัวที่แรกกันครับ หมดคำแล้วครับผม ไปกลับบ้านแล้วพี่น้องขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามาติดตามเราชมครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับในคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปกลับไปเฮ็ดกับข้าวกินแลง